สนับสนุนโดย Hops A Culture to Discover Brewery Think Wisely Offer Quality. กลับมาอยู่กันต่อกับ GT Mania นะครับ ด้วยรูปลักษณ์ที่กระทัดรัดทำให้ A สี่สิบห้า AMG คันนี้ใช้งานง่ายและคล่องตัวครับ ส่วนการตกแต่งภายในนั้นคงความหรูหราที่ผสมผสานกับความสปอร์ตได้อย่างลงตัว ส่วนจะสวยงามแค่ไหนต้องติดตามชมกันครับ A สี่สิบห้า AMG เป็นรถที่ถูกพัฒนาให้ทรงพลัง แต่ A สี่สิบห้า AMG คันนี้ก็ยังเป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดี ด้วยเบาะหลังที่เป็นแบบ ISOFIX รองรับที่นั่งเด็ก พื้นที่ที่จัดเก็บสัมภาระกว้างขวาง ระบบเพื่อความบันเทิงพอตัว อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนั้นครบครันแบบเดียวกับ เอ สองห้าศูนย์ รุ่น Standard ช่วงหน้าห้ามพลาดกับขุมพลังที่ A สี่สิบห้า AMG นั้นยังคงซ่อนไว้ภายใต้รถแฮชแบ็กส่วนจะเป็นอย่างไรนั้น พักกันสักครู่เดียวครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันกับ GT Mania ครับ ต้องขอบอกก่อนเลยครับว่า Mercedes-Benz A สี่สิบห้า AMG คันนี้เป็นรถแฮชแบ็กที่ขับสนุก แถมยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่อัดแน่นไปด้วยขุมพลัง เมื่อเปรียบเทียบกับราคาแล้วคงไม่ต้องคิดนานเลยครับ ในด้านของขุมพลังนั้นใช้บล็อก สี่ สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรแบบเทอร์โบชาร์จ เติมเต็มความแข็งแกร่งด้วยกำลัง สามร้อยหกสิบ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดนั้นอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ ถึง ห้าพัน รอบต่อนาที มีอัตราเร่ง ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงราว สี่จุดห้า วินาที ทำความเร็วสูงสุดได้สูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยใช้เกียร์ Dual Clutch เจ็ด Speed และมีฟังก์ชัน Race Start ซึ่งจะช่วยการออกตัวได้อย่างฉับไว